สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งมาทำบุญค่ะ
ถ่ายให้อาจารย์หน่อย ถ่ายให้อาจารย์
ผู้ชายจับหน่อย
ลำจะบ่รวยจักเทื่อเนาะอาจารย์ มาแล้วอาจารย์
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยว
สองตัว
เออ หลวงปู่บอกดีแล้ว ดีแล้ว มาช่วยหลวงปู่หน่อย หลานสาวเอ้ย จ้า โชคดีมีชัยเจ้าค่ะ เออ มานะจ๊ะ คุณแม่เจ้าขา คุณลูกเจ้าขา เอามาอีกแล้ว 100 บาท เจ้าค่ะ ขอแจ้งอนุโมทนา โอ้ย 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 เนี่ย เพิ่งมาทีหลังยิ้ว สาธุแม่ พี่จ๋าน้องจ๋ามาแม่จ้าลูก เออ เอาพวกนั้นหลวงปู่ ปู่หน่อย สร้างอุโบสถช่วยกันเนี่ย ต่อกันไปสวยๆ งามๆ นี่แหละ แล้วแต่คนละแบงค์นะ เออ แบงค์ก็ได้ อีกแบงค์ก็ได้เจ้าค่ะ เอาอีก 100 บาทมาอีกแล้วเจ้าค่ะ อนุโมทนา อนุโมทนา โอ้
ร่ำให้รวย รวย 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 สาธุ คนที่อยู่เป็นสุขที่สุดเลย
สาธุ ไม่เปิดไม่ทัน
ให้มั่งให้มีให้สุข สาธุ สาธุจ้า
เออ อนุโมทนาด้วยเจ้าค่ะ พี่น้องจ๋า ช่วยกับหลวงปู่ โอ้ย ดีใจวันนี้ พี่น้องเรามาช่วยกันเยอะ มาต่อบุญต่อแบงค์ให้หลวงปู่เรา บุญบารมีหลวงปู่เรา บำเพ็ญบุญหลวงปู่ด้วยนะ เออ เอามาช่วยหลวงปู่หน่อยเจ้าค่ะ ลูกหลานเอ้ย ฝากบุญด้วยเจ้าค่ะ สาธุนะคุณพ่อนะ คุณแม่นะ ให้โชคดีร่ำรวย ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดีนะ ให้มีเงินทองไหลมา นอนให้หลับเงินตื่น ตื่นก็ได้เงินแสนนะ เออ แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งก็ยังมาช่วยหลวงปู่หน่อยเด้อ ยังไม่หมดเวลาหรอกหลวงปู่เลย ช่วยหลวงปู่อีก จ้า แม่จ๋า เชิญเลยเจ้าค่ะ ต่อบุญต่อแบงค์นะกรรมการรับด้วยเจ้าค่ะ นะคุณพี่คุณน้องจะต่อบุญด้วยเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะสาธุสาธุ นะคุณพี่คุณน้องเจ้าค่ะ นะ มีบุญกันแล้วเจ้าค่ะ เรามาร่วมกันเจ้าค่ะ นะ
ว้าวไม่หน่อยเนี่ย
นะหรือยัง
มีเลขป่ะจ๊ะ
จะมาแล้วจะได้ไปช่วยประชาสัมพันธ์บอกบุญกันเจ้าค่ะ
บ้านคืองามแท้ บ้านเพชรดีเนาะ
พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญด้วยแรงศรัทธาเจ้าค่ะ
ขอโทษค่ะ
นะพี่น้องนะ มาแล้วก็ได้โชคดีจากลูกสาวหลานสาวเอ้ย นะมาทำบุญต่อบุญด้วยกันเจ้าค่ะ สาธุ นะบุญรักษาเจ้าค่ะ อุ้ย นะตอนนี้ยังไม่เบาๆเลยนะพี่น้องยังมาอีกนะ ได้ ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ ด้านนู้นเหรอสาธุสาธุ ครับ ครับ ครับตอนนี้จะมี ครับช่วงนี้นะครับพี่น้องนะให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับช่วยประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องเด้อพี่น้องนะ ช่วงนี้นะครับพี่น้องกำลังทำบุญอยู่ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะประชาสัมพันธ์หน่อยจ้า นะ จ้า สาธุสาธุนะ สาธุ
เราก็ต้องดูแลกันซึ่งกันและกันมีสติมีสัมปชัญญะสัมปชัญญะคือความรู้ตัว
ร่วมทำบุญได้เด้อจ้า
ว่าเรามาทำบุญที่นี่ มาทำบุญด้วยความตั้งใจ
ได้ยินเสียงแบบ จากน้องเขานะคะ
มาทำบุญด้วยความตั้งใจก็ต้องได้บุญบุญก็ทำได้บุญ
ก็จะเป็นพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะมาร่วมทำบุญกับน้องด้วยนะคะ
คือความโล่งความสบายใจความสุขเราทำแล้วเราสบายใจเราเบิกบานใจก็คือบุญ
มาทำบุญน้ำหลาเด้อจ้าหลามาขายของให้
นรกก็มีทางบุญนะลูกนะสวรรค์ก็มีบุญสวรรค์ชั้นสูงสุดในโลกมนุษย์
น้องมาร่วม
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
น้องมานะคะจำหน่ายธูปเทียนนะคะมาร่วมบุญกับ
เราจะไปบูชาโฉนดที่ดินทางโน้นก็ได้
พวกเรานะคะชาววัดบ้านนะคะ
ที่ตรงที่เรายืนนี่แหละ
วันนี้เป็นวันดีนะคะก็คือนะคะเราได้มีการนะคะ
กว่าจะได้ รับอนุญาตจากหลวงนะลูกนะจากข้าราชการ
เกี่ยวกับเรื่องของ
ต้องทำเอกสารโอ้นานมากๆแต่อาจารย์ก็ทำอยู่ที่นี่ไม่นานเพราะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโบ
ทองฝังลูกนิมิตนะคะที่ วัดบ้านโป่งนะคะบำรุงวัด อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็ให้เป็นวิหารที่นะคะ
ก็เลยทำให้ประมาณสักปีหนึ่ง
ของ ผู้ใจบุญนะคะมา
นานกว่าจะได้รับอนุญาต
ร่วมนะคะ
จาก หลวงนะหลวงก็รับอนุญาตก่อนไม่ใช่
มาร่วมทำบุญนะคะแล้วก็
ทำ
ปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดบ้านโป่งของเรานะคะ
ของลูกมนุษย์อย่างนี้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตโยมทำไม่ได้นะ
ขอบคุณ
ทำโดนจับติดคุกอย่างคนติดคุกเจ้าอาวาสวัดติดคุกไม่ใช่คนอื่น
มากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้นะ เพราะนั้นเมื่อรับอนุญาตแล้วที่ดิน พระราชทานกับที่ดิน เราไปบูชาเอานะ
ค่ะเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะมา
ที่จะมาสมาธิ
ร่วมนะคะบูชาธูปเทียนทองนะคะของวัดบ้านตุ่นนะคะแล้วนำไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะที่อุโบสถด้านในนะคะของวัดเราได้เลยนะคะ
ตักบาตรแล้วแต่เพื่อทำให้จิตให้เป็นสมาธิ สมาธิยืนก็ได้นั่งก็ได้ ทำอะไรก็เป็นสมาธิสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นนะความตั้งใจมั่นคือสมาธิ
วันนี้นะคะ
สมาธิคือความตั้งใจมั่น
น้องได้มา ร่วมการจำหน่ายธูปเทียนทองนะคะที่วัดบ้านตุ่นของเรานะคะ
สาธุครับ สาธุครับหลวงพ่อครับสาธุ
ก็ขอนะคะเรียนเชิญนะคะตอนนี้นะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะได้มา ช่วยขายดอกไม้ธูปเทียนทองนะคะในงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดบ้านตุ่นของเรานะคะหาก FC ต้องการ จะถ่ายรูปหรือการทำบุญนะคะให้กับวัดบ้านตุ่นของเรานะคะ ขอเรียนเชิญนะคะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ ที่จุดขายดอกไม้ธูปเทียนนะคะขอเรียนเชิญแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาทำบุญในวันนี้ได้รับทราบนะคะก็ขอขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะคะตอนนี้นะคะได้มาทำหน้าที่ ช่วยดอกไม้ธูปเทียนของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณน้องมากนะคะขอประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เดินทางมาทำบุญปิดทองในวันนี้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะไปชมหมอลำสำหรับค่ำคืนวันนี้กันด้วยนะคะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้ก็มาร่วมบุญกันก่อนนะคะขอเชิญร่วมทำบุญกันก่อนเลยนะคะสำหรับการแสดงของเรานะคะจะอยู่ที่เวลาประมาณ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มนะคะประมาณนี้นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับ ท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เดินทางมา ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดบ้านโป่งของเรานะคะให้กับท่านได้รับทราบแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะทำบุญกันได้เลยนะคะในช่วงนี้นะคะถ้า น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ สมทบทุนหรือทำบุญกัน นะคะ ก็เลย ได้มาช่วยจำหน่ายนะคะขายดอกไม้ธูปเทียนทองณบริเวณกองอำนวยการหรือตรงจุดดอกไม้ธูปเทียนทองของเรานะคะ สำหรับแฟนๆ FC นะคะท่าน ได้เห็นชมหน้านะคะหน้าตาของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะก็ขอให้ได้ ให้ คนอื่นๆนะคะ ได้มาถ่ายรูปหรือได้เห็นหน้าตาของน้องนะคะก็เสร็จแล้ว
สาธุบุญร่วมกันค่ะ วัดบ้าน
ให้ช่วยกันขยับนะคะขยับ
อำเภออรัญประเทศจังหวัด
จะได้ ทั่วถึงกันนะคะ
สระแก้วค่ะ
ยกมาด้วยเลย ยก ยกมา
เยอะมากๆค่ะ
มานั่ง
เดินไปช่องอื่นบ้างก็ได้
มานั่งเลยจ้ามานั่งเลยนั่งรอกับคุณแม่โอ้ยนี่
ฝั่งนี้ไม่น้อยถ่ายรูป
เอาโน่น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  เอาน้อยหยิบก่อนไปยก สาธุ สาธุสาธุ
หยอดตู้เลยนะคะหยอดตู้เลยนะคะ ขอ ผ่านหมดฮัลโหล
คนคือหลายแท้
ฮัลโหล
ปูสาเต้คนนางเต้
อย่าไปจับตูดไม้ ไปจับตูดไม้จะดับ
ต่างกันบ่ก็บ่ขึ้น
เพราะสายสัญญาณอยู่ทางตูด
ปาด
นิพพานะ ปัจจโยโหตุสาธุสาธุลูกเอาผ้าถวายลูกผ้าถวาย ลูกวางใส่ผ้าลูกวางบนผ้า
ไม่หมดหรอกไปจับตูดมัน
ลูกก็มานั่งที่เดิมลูกลุกก็มานั่งที่เดิมรับประทานพระพรจากพระเจ้าพระสงฆ์ต่อไปนะ อภิวาทนาสีเรสนิจัง
หมดที่ไหนล่ะ ไปจับ
จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ไปจับ ถูกสัญญาณมันจะดับ นะจ๊ะท่านผู้ใหญ่
พระลังโสรัตมังคลังเทวะนโรโรจัตตารโอ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ค่ะก็ขอให้พี่น้องนะคะ
ธรรมโร